สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมที่ติดตามช่องโอ้เชียงรากนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับผมโอ้เชียงรากอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมก็มีนะฮะ พระเครื่องอีกรุ่นนะฮะที่ได้รับความนิยมนะฮะของชาว จังหวัดปทุมธานีนะครับผมมาแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆนะฮะ ก็คือปิดตานกกระจิบนะของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันนะครับผม เกี่ยวกับปิดตานกกระจิบของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ครับ เชิญรับชมครับ ประวัติโดยย่อนะฮะของหลวงปู่เทียนนะฮะวัดโบสถ์นะฮะ ท่านเกิดในปีพ.ศ. 2419 นะฮะ พอท่านอายุได้ 14 ปีก็เข้ามากรุงเทพนะฮะมาเรียนหนังสือมาสอบไล่จนจบหลักสูตรนะฮะ ได้เป็นมหาดเล็กนะฮะอยู่ได้ 1 ปี หลังจากนั้นนะฮะก็ได้ไปรับราชการอยู่ศาลอุทธรณ์นะฮะ อีก 1 ปี จากนั้นพออายุท่าน 21 ปีนะฮะ จึงได้อุปสมบทนะฮะขึ้นที่วัด บางนานะฮะโดยมีเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีนะฮะเป็นพระอุปัชฌาย์นะฮะ ท่านได้ศึกษาวิชาจากหลายอาจารย์ด้วยกันนะฮะ ว่ากันว่านะฮะ หนึ่งในนั้นก็คือนะฮะหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่านะฮะผม ซึ่งเป็น อาจารย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะ และได้รับสมณศักดิ์ให้เป็นนะฮะพระครูบวรธรรมกิจนะฮะ ขึ้นในปีพ.ศ. 2481 นะฮะ ในช่วงสงครามอินโดจีนนะฮะเครื่องรางจำพวกเสื้อยันนะฮะตะกรุด ผ้าประเจียดนะฮะแล้วก็ เครื่องรางอื่นๆของท่านนะฮะ ล้วนแล้วแต่ มีประสบการณ์นะเป็นอย่างมากนะฮะโดยเฉพาะ ทางด้านคงกระพันหนังเหนียวนะฮะ ไม่เคยทำให้ลูกศิษย์ผิดหวังเลย และท่านก็ยังได้สร้างพระเครื่องขึ้นครั้งแรกนะที่วัดบ่อเงินนะฮะเมื่อปีพ.ศ. 2490 นะฮะมีทั้งเหรียญและรูปหล่อนะฮะ การสร้างวัตถุมงคลของท่านนะก็สร้างขึ้นมาอีกหลายคราวนะฮะที่วัดโบสถ์นะจนกระทั่งนะปีพ.ศ. 2509 นะฮะ ท่านได้รับนิมนต์เข้าไปในวังสวนจิตรลดานะฮะ ครั้งนั้นนะหลวงปู่เทียนก็ได้จัดสร้างพระพิมพ์สมเด็จ เนื้อผงขึ้นมานะฮะเรียกกันว่านะรุ่นทูลเกล้านะฮะ ขึ้นมาจำนวนหนึ่งนะฮะแล้วก็เหรียญรูปเหมือนเนื้อทองคำนะเพื่อทูลเกล้าแก่ในหลวงร.9 อีกด้วยครับผมและนี่คือประวัติโดยย่อนะฮะของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะฮะเป็นหนึ่งในเกจิอาจารย์นะฮะแห่งเมืองปทุมธานีนะ ที่ได้รับความนิยมนะฮะแล้วก็ได้รับความศรัทธาจากศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนะครับผม พระปิดตานกกระจิบนะฮะของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะฮะจังหวัดปทุมธานีนะฮะ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2506 นะฮะ มวลสารหลักๆนะฮะใน การสร้างนะฮะพระปิดตานกกระจิบก็ได้แก่ผงวิเศษทั้ง5นะผมได้แก่ผงปัทมัง ผงมหาราช ผงอิทธิเจ ผงตรีนสิงเห และผงนะฮะที่ลบมาจากยัน12นักษัตริย์นะครับผม ก็มาผสมรวมกันนะฮะ แล้วก็ได้กดพิมพ์นะฮะแล้วก็ได้สอดตะกรุดไว้นะฮะใต้องค์พระ2ดอกนะครับผม ในขณะที่ปลุกเสกนะฮะได้มีนกกระจิบนะมาส่งเสียงร้อง กันทั่ววัดนะฮะ ในขณะที่ปลุกเสกก็มีนกกระจิบ2ตัวนะฮะได้บินมาเกาะที่บ่า ซ้ายและขวานะฮะอย่างละตัวนะของหลวงปู่นะในขณะปลุกเสกปิดตารุ่นนี้นะฮะ จวบจนนะฮะปลุกเสกเสร็จ นกก็บินจากไปนะฮะ ก็เป็นที่มาของชื่อปิดตา นกกระจิบนะฮะผม อานิสงส์เด่นทางด้านนะฮะเมตตาแคล้วคลาดมหานิยมนะฮะอุดมโชคลาภนะฮะเวลาดวงชะตาตกต่ำก็จะค้ำจุนนะไม่ตกอับ เวลาดวงชะตารุ่งโรจน์นะก็จะเสริมดวงชะตาให้เจริญยิ่งขึ้นไปนะฮะ จิบนะฮะของผู้เทียนวัดโบสถ์ฮะ สร้างในปีพ.ศ. 2506 นะผม ลักษณะนะผมเป็นพระปิดตานะพิมพ์ร้อยองค์นะผม เป้าประกบนะฮะผมด้านล่างก็จะมี ตะกรุดสาลิกานะฮะ2ดอกนะสอดไว้ใต้องค์พระนะฮะผม เป็นลักษณะเบ้าประกบนะฮะก็จะมี ตะเข็บขึ้นนะฮะองค์พระนะฮะ ก็จะ เห็นมวลสารนะขึ้นทั่วองค์นะเป็น พระที่แก่มวลสารนะผมว่านะฮะ คือเม็ดมวลสารที่ขึ้นนะฮะ อันนี้คือรอยย่นๆนี่คือ เป็นรอยเหมือนนิ้วมือนะฮะที่กดตะกรุดลงไปนะฮะผมก็เกิดเป็นนิ้วมือได้นะผม ก็มีด้วยกันอยู่หลายพิมพ์นะผม นี่ผมก็เอา มีพิมพ์นี้ก็เลย มาแบ่งปันความรู้เพื่อนๆนะครับผมให้ดูนะเป็นขัดสมาธินะฮะ ปกติที่เห็นก็จะมีมืออีกที่เป็นมือไขว้ด้วยนะครับผมมือไขว้ก็จะ ด้าน มือนี้ก็จะทับมือนี้นะฮะไขว้กันนะตามือไขว้ ก็จะได้รับความนิยมมากนะฮะ เป็นพระที่แก่มวลสารมากฮะ และนี่ก็คือนะผมปิดตานะพิมพ์นกกระจิบนะครับผม ที่นำมาแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆนะผม ถ้าคลิปนี้นะผมเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะครับผมก็ ช่วยแชร์นะครับผมแล้วก็ช่วย Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมโอ้เชียงรากนะฮะ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆนะฮะออกมาอีกนะครับผมและคลิปหน้านะผมจะมีพระเครื่องนะฮะหรือว่าจะไปเดินสนามพระนะฮะก็อย่าลืมติดตามกันนะผมกดกระดิ่งนะ Subscribe กันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้อีกครั้งนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะขอตัวลาไปด้วยภาพสวยๆของปิดตานกกระจิบนะครับผมสวัสดีครับ ขอเธอได้โปรดช่วย Subscribe และจงเห็นใจช่วยไลค์ช่วยแชร์ผมหน่อย และฝากช่องนี้จากใจดวงน้อยดูคลิปผมหน่อย ช่วยแชร์เป็นกำลังใจ